ชาติเก้า
ทานศีลภาวนา
ทานศีลภาวนา
ทั้งสามประการ
ทั้งสามประการ
ทุกอย่างทำมา
ทุกอย่างทำมา
ฟ้าดินเป็นพยาน
ฟ้าดินเป็นพยาน
ข้าขออธิษฐาน
ข้าขออธิษฐาน
อุทิศแผ่ผล
อุทิศแผ่ผล
บุญกุศลทั้งปวง
บุญกุศลทั้งปวง
แด่บิดรมารดา
แด่บิดรมารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ญาติมิตรเพื่อนบ้าน
ญาติมิตรเพื่อนบ้าน
ลูกหลานทุกคน
ลูกหลานทุกคน
จงได้รับผล
จงได้รับผล
บุญกุศลทั่วหน้า
บุญกุศลทั่วหน้า
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ก่อกรรมทำเข็น
ก่อกรรมทำเข็น
จองเวรกันมา
จองเวรกันมา
โปรดจงรับรู้
โปรดจงรับรู้
อนุโมทนา
อนุโมทนา
ชาตินี้ชาติหน้า
ชาตินี้ชาติหน้า
อย่าจองเวรกัน
อย่าจองเวรกัน
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์โลกเกิดมา
สัตว์โลกเกิดมา
แตกต่างสายพันธุ์
แตกต่างสายพันธุ์
รักสุขเกลียดทุกข์
รักสุขเกลียดทุกข์
เหมือนกันทั้งนั้น
เหมือนกันทั้งนั้น
จงเห็นใจกัน
จงเห็นใจกัน
อกเขาอกเรา
อกเขาอกเรา
อินพรหมยมยักษ์
อินพรหมยมยักษ์
เทพาอารักษ์
เทพาอารักษ์
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าทุ่งเจ้าท่า
เจ้าทุ่งเจ้าท่า
เจ้าวัดเจ้าวา
เจ้าวัดเจ้าวา
โมทนาบุญเรา
โมทนาบุญเรา
สุขสันต์นานเนา
สุขสันต์นานเนา
สุขสันต์ล้านเท่า
สุขสันต์ล้านเท่า
จนฝ่าได้เข้า
จนฝ่าได้เข้า
สู่พระนิพพาน
สู่พระนิพพาน
ตั้งใจกรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้กระทำณวันนี้ ขอจงมาเกิดมา อกเขาอกเรา
อกเขาอกเรา
อินพรหมยมยักษ์
อินพรหมยมยักษ์
เทพาอารักษ์
เทพาอารักษ์
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าทุ่งเจ้าท่า
เจ้าทุ่งเจ้าท่า
เจ้าวัดเจ้าวา
เจ้าวัดเจ้าวา
โมทนาบุญเรา
โมทนาบุญเรา
สุขสันต์นานเนา
สุขสันต์นานเนา
สุขสันต์ล้านเท่า
สุขสันต์ล้านเท่า
จนฝ่าได้เข้า
จนฝ่าได้เข้า
สู่พระนิพพาน
สู่พระ